สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาหาเห็ดคือเก่าเนาะ มาเลย
บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่
ไปมื้อที่สองเนาะพี่น้อง
ต้องอยู่แล้ว
EP 2เฮามาหาเห็ดเนาะ
ที่สองที่สอง
ไป หาเห็ดนำกันพี่น้อง
โอ้เห็ดเห็ดเห็ด
ฮะ
เฮ็ดอีกแล้วเฮ็ดอีกแล้ว
เห็ดอีกแล้วเห็ดอีกแล้วนี่
เห็ดหยังเห็ดหยัง
เห็ดละโงกขาว
โอ้พอเห็ดลิงโงกพี่น้อง
ดอกไงไงวะนี่
นี่พี่ไข่นั่นนี่
ไข่มันเลยนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่โอ้
นี่ เต็มกำเลย
เนื้อ
ได้ไข่พี่น้อง ไข่เห็ดลิงโงกนี่ใช่โอ้ไข่บักใหญ่เลย
ไข่โลกขาว
มาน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  มานแล้วพี่น้องมานี่ หากเข้าป่ามาครั้งแรกเนาะ
เจอซะ
มาแล้วมาแล้ว ไปไปหามันต่อหามันต่อ
โอ้เห็ดละโงกพี่น้องพี่น้อง
พอเห็ดลิงโงกแล้วพี่น้อง
ละโงกเหลือง
โอ้
4-5 ดอก
เห็ดลิงโงกเหลืองเนี่ยบ้านี้โอ้
หักซ้ำ หลายดอกหลายดอก
พี่น้องดอกนี้กัน เห็ดละโงกเนาะ
นี่ดอกนั่นนะแม่ หลายดอกอยู่ได้
เก็บก่อนพี่น้องเก็บก่อน โอ้ย หักหักหัก พี่น้องนี่
หาหมูมันเบิดแล้วบ่
นี่พี่ก็สองดอกพี่น้อง โอ้ นี่ดอกงามๆเลย
ดอกจุ่มๆงามๆ
มาอีกแล้วมาแล้วได้เห็ดละโงกเหลืองบัดนี้
นี่ จะได้เครื่องกระตาแล้วนี่
ไปเลาะหาอีกเลาะหาอีก เอาพี่น้องตัวนี้เฮาก็เลาะหาเห็ดอยู่เนาะ
เห็นเฮ็ดแล้วเห็นเฮ็ดแล้ว
เห็นบ่เห็ดนะโอ้
นี่
พอแล้วพี่น้องพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ใช่ใช่
สี่ดอกเลยแหละ
ป๊อดมีแต่ดอกงามๆมานี่
ยิ้มได้แล้ว
เห็ดละโงก
บุกฟ้าแล้ว
เห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง 3-4 ดอกลูกมันเนาะ มันมีไข่มันเนาะ
บ่มีใคร
โอ้
สี่ดอกเต็มเต็ม
ให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยพอ นี่ดอกงามพี่น้อง ว้าคักอะไรนี่ ไปหาเต้าบัดนี้
หมูมัน
หาหมู มันอยู่แถวโคกอะไรพี่น้องเฮ็ดละโงก พออีกแล้วพออีกแล้วพี่น้อง เบิ่งนี่
หมูมันหมูมัน
หมูมัน ดอกบักใหญ่มันเลย จิ้มเอาจิ้มเอา อยู่บ่ไกลบ่ไกลกันเนาะพี่น้อง โอ้ ดอกใหญ่งามคักเลยนี่ หาหมูมันอีก
พอหมูมันอีกแล้วนี่
อ๋อพอเองแล้วบ่
พอแล้วพอแล้ว
พี่น้องเบิ่งนี่
เต็มเลยสามดอก
ตัว สามดอกงามๆเลยพี่น้อง งามๆเลยนี่ พอแล้วมันอยู่ใกล้ๆกันนะพี่น้อง ว่าอยู่ไกลกันได้คันเห็นดอกเดียวแล้วก็ งามคักเลยพี่น้อง มานอีกแล้วมื้อนี้มานอีกแล้ว มาพี่น้องเฮาหาเห็ดกัน โอ้ พอแล้วพี่น้องพอแล้วพอแล้ว สามดอกสี่ดอกพี่น้อง จะดอกงามเลยเห็ดละโงก หนึ่งแต้ม แต้มที่สอง เลยพี่น้องนี่ ดอกนี้ก็ สาม ดอกที่สี่เบิ่งบัดนี้ ดอกน้อยเนาะพี่น้องบ่ใหญ่ปานใด เห็ดละโงกเหลืองเบิ่งงามๆนั่นน่ะ สี่ดอกนะพี่น้องนี่ โอ้ งามๆเลย ไปหาต่อบัดนี้ ฮะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ หาเบิดปลานี่แหละเนาะ
เมื่อยแล้ว
ก็ได้ หน่อยนึงนะพี่น้องพอแกงมื้อนี้มีดอกงามๆพอ ไปเฮาสิเดินทางนะบัดนี้ไปป่าไม้บัดนี้ นี่คือรถของเฮาเนาะ
โดนโคกไหม
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปหาดอนไม้ได้บัดนี้ นี่รถเฮาเนาะ อ๋อพี่น้องกำลังสิขี่รถ ไปดอนไม้พ่อเฮ็ดละโงกบัดนี้ เอาไว้เอาไว้เอาไว้ เบิ่งนี่โอ้เฮ็ดละโงกขาวพี่น้อง
สาม
สี่ห้าดอก
สี่ห้าดอกโอ้
ห้าดอก เก็บเก็บเก็บ เกือบ เกือบแม่นรถตากล้องเหยียบเบิ่งนี่นี่รถก็ อ๋อเถอะ
น้อยๆนึงเนาะ
พ่อสี่ห้าดอกของพี่น้อง
มีแต่ดอกงาม
มานี่นี่นี่ดอกนี้สองดอกนี่ โอ้สองดอกสองดอกหลายดอกอยู่ หกเจ็ดดอกเลยพี่น้อง โอ้มาเลย
เด้อ
เกือบเนาะเกือบมันตากล้องเหยียบกันที่เพิ่งรถกัน
จุ่มคัก
กำลังสิขี่รถออกไปดอนไม้ครับพ่ออีกพี่น้อง แคมทางเลยพี่น้อง ได้อยู่7-8ดอกว่างนี่ มาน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  นี่เขาก็เข้ามา ดอนไม้แล้วเนาะพี่น้องบ่ว่าสิพ่อหรือบ่เนาะ ไป หาน้ำกันพี่น้อง
ไม่ใช่
เด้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 
ๆ
เห็นงอกเห็นงอก สองดอกสองดอก
โอ้
เห็นงอกแดงมันเห็นงอกเหลืองพี่น้อง สองดอก
บ่มีโมนบ่เนาะ
เข้ามา ดอนไม้เนาะพ่อแล้วแหกมานก้อนสองดอกนะพี่น้อง
สองดอกน้อย
สองดอกงามเลย ไปหาหมู่มันต่อบัดนี้
เดี๋ยว
เอามาฮอดป่าไม้แล้วก็หากันมาได้สองดอกพี่น้องเบิ่งหาต่อบัดนี้
โอ้เฮละโกกเฮละโกก
ฮะ ให้งอกบ่ โอ้พี่น้อง งามๆเลยกำลังบานมึงนี่
จักดอกอ่ะ
หลายดอกอยู่หลายดอกอยู่
ลายดอกลายดอก ระวังเหยียบเด้อ
บังเหยียบเด้อบังเหยียบเด้อ
โน่นโน่น
ฮะเห็นบ่พี่กะฮะ
โอ้
โอ้โห มาลีพี่น้องมาลี อยู่นี่ก็3-4ดอกพี่น้องนะ
อยู่พุ่นก็มีนะ พุ่นก็มีนั่นน่ะ
อ้าว
อยู่พุ่นก็มีบ่ ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ ดอกจูมเลยพี่น้องวันนี้โอ้สองดอกโอ้โอ้
เหยียบเหยียบ
โอ้สามสาม สี่ ห้าหกดอกโอ้พี่น้อง วันนี้นี่
เหยียบป่ะ
มันได้เกือบเหยียบ มันหาหมูอีก มันคักอะไรมั้ย พ่ออีกหมู่หนึงพี่น้อง
เฮ็ดน้ำหมากก็มี
หลายดอกอยู่ เฮ็ดน้ำหมากพร้อมนะ
นี่คือ เห็ดน้ำหมาก
มีไข่เหลืองๆกำลังงามเลยพี่น้อง
จุ่ม
มีจูมมีบานครบเลยบางนี่ หมู่ที่สองเนาะปลาไม้ที่เฮาเข้ามาโอ้ พ่ออีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้ว โอ้ไข่เห็ดงอกขาว หนึ่ง
จะให้
สอง สามสามไข่เลย เห็นบ่
เห็ดละโงกแดง
นี่เห็ดดอกขาวก็มีนี่
ขาวก็มีเนาะ
โอ้
แดงก็มี
อย่าเฮา โอ้ ไข่เห็ดงอกขาวพี่น้อง หมู่เดียวกันเด้เนี่ยนะ บ่อนเฮาได้นี่ หาเบิ่งหาเบิ่ง ไปหาหมู่มาอีกพี่น้อง อยู่แถวอยู่ใกล้ๆกันนี่นะ
พีเด้อพีเด้อ
ฮะ
พี่
พอแล้วบ่
พอแล้วพอแล้ว
เออ
นี่เนาะโอ้สองไข่
ใส่
นี่
โอ
เห็ดละโงกขาว
้เห็ดละโงกขาวพี่น้อง
สามไข่อีก
สาม โอ้ตัวมีแต่ไข่ใหญ่
อยู่พี่มีแค่สองไข่
ๆมาน
เอาสี่
มีสองไข่
สี่บ่ไม่ใช่
สี่นี่อยู่วางเดียวกันนี่
โอ้ งามๆเลย ง่ายมาง่ายมา โอ้โห
นี่สี่ไข่เลยมีแต่ดอกงาม
โอ้โหไข่งามเลย
พี่เด้อพี่เด้อ
ใส่
พี่สองดอก
อยู่พี่อีกสองดอกพี่น้อง
สองดอกงามเลย
เห็ดละโงกขาวปะ
ขาว
โอ้ ขาวอามลามอยู่ มานพี่น้องมาน
สองดอก
สองดอกเนาะ
หมูมันได้ปะ
หมู่มันจะว่ามีมันจะแค่นี้ก็ หมู่เดียวกันได้กับหมู่กินนี่
แถวป้ามันคิดนะ
จะได้งอกบ่
เห็น
ใส่
พี่
หาพ้อเห็ดละโงกแล้วพี่น้องตอนนี้ หาตั้งดนเนาะ โอ
สามดอก
้ สามดอกงามๆเลย คู่กันคักอะไรได้
บ่มีหมู่บ่วะ
โมโมเนาะ
มีสามดอกนี่วะ
สามดอกพี่น้อง
เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว ดอกหนึง
เห็นแล้ว ดอกหนึ่งพี่น้อง
โอ้ ห้อยก็เอาผมได้นี่
โอ้
ห้อยก็เอาห้อยก็เอาเห็นดอกเดียว
เขาเอาเลย เขาบ่เห็นเนาะ
ผมเห็น
เอามาบ่ทันเขาแล้วพี่น้องมาสวยแล้ว หาลำเขาก็
มองละมาละ
พอได้อยู่เนาะ ฮะเฮ็ดบ่ โอเคโอเค พอแล้วพี่น้องพอแล้ว อ๋อ เห็นบ่พี่น้อง บานคักนิดเลย แต่ไกลเลยเนาะ เห็ดละโงกขาว สามดอก
จะมุนไปเองนะ
ดอกบักใหญ่เลยพี่น้องมันนี่ ถึงบานแล้วเนาะ
สามสอง
นี่ดอกนี่ก็ได้นี่ดอก
ใช่
ดอกนี่เลย
โอ้ ว้าว ดอกปักใหญ่เลยดอกนี่
มีใครบ้างบ่นี่มีใครนะมันจักบ่มี
ปื้มเนาะปื้ม โอ้ ดอกปักใหญ่เลยพี่น้องบานคักเลย
โอ้ยอยู่นี่
บานแล้วเนาะ
เป็นหมอกแกงแล้วลงนี่
หมู่มันหมู่มัน พ่อหมู่มันพี่น้อง
มีหาเลาะลงไปตาม
เจ้าก็มีอีกบ่เจ้า
พูดอีกแล้ว
พอแล้วพี่น้อง
ดอกนึงสวยแล้ว
เห็ดงูเรือนั่นดอกนี่
ลูกเลี้ยง
ดอกหนึ่ง
บ่งามปานใด
เฮ้ยเดี๋ยวดอกนี้ดอกนี้
เห็นไหมวะ
นี่นี่นี่
โอ้มันโยกเด้อ
โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่
ใช่ปะ
พอแล้วพี่น้องทางนั้น ฮะเฮ็ดบ่ โอเคโอเคกำลังไป พอแล้วพี่น้อง ต้องรีบเลยฮะยามบ่ทันเลยงาน นี่ใช้นี่ใช้
สองดอก
สองดอกบ่
เหลื่อมเยีย
โอ้สองดอกพี่น้อง เพลงงงเรื่อง
โอ้ห้อยเอาเนาะ นี่นี่นะ
สองดอกเนาะ
เอาก้อนเอาเลย
เดี๋ยวเขาห้อยก็เอาบ่
ดอกเห็นดอกเขาเก็บบ่เบิด
เออ มาบ่ทันเขาแล้ว
เอาก็ได้ดอกนึง
โอ้ ไข่มันน่ะไข่น้อยๆนี่น่ะ
เอาไหม เอาไปนั่นนะ
เอาแล้ว
เดี๋ยวนี่ก็ได้ตูมโอ้สองดอกอีก
ใช่ สองดอกวะ
ดี
โอ้พี่น้อง
นี่สาม
โอ้สี่ผมจักสี่ดอกแล้วพี่น้อง
ไม่ยังนะเฮ็ดยังนะ
นี่
นี่
นี่ก็แม่นบ่โอ้เฮ็ดยังไงนี่
เฮ็ดวาย
เฮ็ดหวายพี่น้องเฮ็ดหวายเฮาก็เอาเนาะ
เอาเบิดนะ
เอาอันดอกนี่ ผสมผสาน
สามสี่ดอกเนาะ
เหยียบ
เหยียบเลย
ว้า
โอ้ เกือบเหยียบเกือบเหยียบ
ได้แม่
เกือบเหยียบเกือบเหยียบ
เกือบมุน
เต็มตาแล้วเต็มตาแล้ว
ได้สิเต็มกระตาแล้วพี่น้องนี่ เขาแกงได้นะ เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง จะมีหมูมันแถวนี้ สาม
เฮ็ดพี่เด้อ
โอ้เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่
เฮ็ดแล้ว หมูบักไงมัน
โอ้ใหญ่มัน ใช่
น่ะ
โอ้พี่น้องเฮ็ดยังนี่
เฮ็ดกินบ่ได้
เฮ็ดกินบ่ได้ว้ายเฮ็ดว่าเฮ็ดกินได้บ่
เห็นหมูบักไงเลย
ตายตาย เฮ็ดผีเบื่อพี่น้องตัวกันนะ
กินบ่ได้จักดอกแล้ว
อ้าวพี่น้องตัวนี้เอาพ่อเฮ็ดพ่อเนาะ
ดอกหนึ่ง
นี่ดอกนึงดอกนึงเอาพ่อหลายดอกนั่นน่ะเฮ็ดพ่อ หาเบิ่งหาเบิ่งเดี๋ยวดอกนี้ก็
ห้อยเขาเอา
เฮ็ดเพาะพี่น้อง พอได้อยู่เฮ็ดเพาะก็ เบิ่งห้อยเขาเอา
ไปซาเอา
หาเบิ่งหา เอาพี่น้องเอามาฮอดนี่เฮาก็ พอสมควรเนาะเฮาสิกลับได้บัดนี้
ครับครับครับ
หาเบิ่งเฮ็ดเฮาก่อน นี่พอดีได้
เต็มกระตาแล้วเต็มกระตาแล้ว
เต็มกระตาหนึงพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ฝากมาแน่
ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หน่อยเด้อ
หากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ตอนนี้กำลังสิกลับแล้วตอนนี้นะ
พวกเฮาให้เด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไปเนาะเอา
เนี่ย